พี่เชื่อไหมว่าเขาเดินเบี้ยสูง ผมรู้สึกว่าผมมีเซนส์ ในการทำนาย
ทำลายอ่ะทำไมเขาเดินกลับ
เขาแบบ เขาได้ยินเราหรือเปล่าพี่โอม พี่เชื่อไหมว่าเขาเดินเบี้ยสูง ผมรู้สึกว่าผมมีเซนส์ ในการทำนาย
แทงแทงเอาไม่แทงแทงเอาไม่
เอาไม่โอเคงั้นเราก็อาจจะเปิด
อ่า เม็ดนะ
มาเม็ดก่อนก็ได้เม็ดก่อนก็ได้ เป็นคนเดินสไตล์ช้าๆงั้นเราก็เดินเบี้ยได้ไหมพี่ เบี้ยโอ้พี่โอมคงแบบเบี้ยตัวไหนเบี้ยชอชิงอะไรเงี้ยเบี้ยเปิดเป็นม้าโยงขวาครับ
มาขึ้นมา
เราก็เดินเบี้ย จอจานสี่ไหมครับเป็นม้าโยงขวา ดีไหมพี่
ครับ เตรียมเข้ารูปม้าโยงขวา
เราก็เดินม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาที่ชอชิงสามเลย พี่เชื่อไหมว่าเขาเดินเบี้ยสูง ผมรู้สึกว่าผมมีเซนส์ ในการทำนาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ถ้า
งั้นเราก็แก้เบี้ยสูงปกติไหมครับ
กลางม้าไปก่อน
ก็กางม้าไปก่อนได้ครับกางม้าไปขอไข่สามก็แบบที่เราได้เรียนกันไปเลยครับ
ครับ
ตรงนี้หมากสีดำเขาจะเล่นเบี้ยสูงหน้าเม็ดแบบใหม่ไม่ได้เพราะงั้นเราจะใช้รูปแบบวิธีการแก้คือแบบเดิมเลยดั้งเดิม original รูปทรงนี้เราเดินโคน
โคน
ขึ้นมาเป็นโคนเทียมเม็ดก่อน ที่จำหัวใจของการแก้ได้ไหม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ทำลายอ่ะทำไมเขาเดินกลับ
เขาแบบ เขาได้ยินเราหรือเปล่าพี่โอม
เขา อ๋อเขาจะ
เขาจะได้
ทำอะไร
เขาเดินเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
อ๋อกินต้องกินฐานก่อน
กินฐานก่อนเดี๋ยวพี่บอกก่อนฐานตัวไหนหัวใจดวงที่หนึ่ง
ตัว ก็ชอชอชิงนะฮะ
ชอชิงกินข้าวจอจาน
ชอ ครับ
ได้พี่กินได้ ลองดูก็ได้ แต่ที่ผมไม่ชอบตานี้เพราะว่าเขายังไม่ได้เดินม้าขึ้นมาเนี่ยเขาปรับเป็นม้ามังกรได้ผมเลยไม่ชอบเท่าไหร่
อืม
ทรงนี้เราก็เดินเม็ดไปขายก็หัวใจดวงที่สอง ไม่ได้เดินนานนะเนี่ยทรงเนี่ย อ้าว นายท่านเดินอะไรมานี่ เดินเรืออย่างนั้นหรือ เรากินฟรีได้ใช่ไหมครับตรงกลางกระดานตอนนี้ใช่ไหมพี่โอม
ครับ
จำได้ไหมที่ผมสอนไปวิธีการกินฟรีกินแบบไหนดีไม่ต้องยังไม่ต้องเดินนะพี่บอกผมก่อน ถ้าพี่เอาเบี้ยขอไข่กินเม็ดเขาจะได้เล่น รูปนี้นะถ้าพี่กินทำลายฐานก่อนเม็ดเขาจะได้ออกแต่ถ้าพี่เอาเบี้ยคอควายกินเม็ดเขาจะออกไม่ได้ เชื่อผมไหมถ้าไม่เชื่อลองเดินดูเอาเบี้ยคอควายกินเข้ามาก่อน
อืม
เบี้ยคอควายกิน
กินไปงองูฟรี
ได้เป็นงองู แล้วเราปล่อยเลยเราไม่กลัวเขากินสองออกด้านนอกนะเพราะเราก็ได้กินฟรีมาแล้วไงพี่มันเลยเป็นการแลกเท่ากันแต่เบี้ยเราอยู่ตรงกลางมากกว่า center เราดีกว่า
ครับ
ทรงนี้เราเอาเม็ดกินสองเลย
เม็ดเพราะว่าเราตั้งใจจะขายอยู่แล้ว
ใช่พี่ใช่ถูกต้องพี่ รูปนี้ อันนี้หัวใจสำคัญพี่โอม
คืออยากกิน
เออแต่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งบอก อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินถูกเมื่อกี้เราเพิ่งเรียนการตัดสินใจทรงนี้มาเลยถูกต้องไหม
ครับ
แต่ทีนี้พี่โอมต้องยืดหยุ่นหน่อย ผมกำลังบอกว่าไอเดียคือถ้าเรากินเสร็จปุ๊บ ม้าเขาจะมายืนใช่ไหมแล้วถ้าเราหาตัวอะไรไปเขี่ยม้าเขาหลุดจากตำแหน่งได้เนี่ย เราจะได้กินเบี้ยริมฟรีใช่ไหมครับพี่
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปทรงปกติที่เรือเขาผูกเบี้ยกอไก่หกอยู่
ครับ
อันนี้เราอาจจะไม่กินนะแต่รูปนี้เราต้องพลิกแพลงหมากรุกเนี่ยอย่าไปจำพี่
อ๋อ
ต้องพลิกแพลงพี่
เรากินแล้วก็ปักโคนไล่มา
เรา กินใช่แล้วเราไปหาตัวอะไรไล่ม้าอะไรเงี้ย
งั้นกินเลยนะเบี้ย
กินเลยกินเลยพี่ เป็นไงได้ไหมเราต้องพลิกแพลงนะพี่
อืม
ปัก
เนี่ยเราก็ทิ่มโคนไล่มาไป
ทิ่มโคนไล่ม้าไปดูก็ถามเขากระซิบเบาๆเอ๊ะพี่เอายังไงนี่ <chuckles> ทีนี้เราก็จะได้กินเบี้ยฟรี
อืม
พอดีเป๊ะ
ว่าแล้วก็จะต้องมา
อันนี้ไม่ยาก เพลนี้ไม่ยากยังไงดีครับพี่โอม
อันนี้ก็ กินไป
ถูกก็มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไร
คนแรกมา
ครับก็เป็นต่อเรียบ
ใช่ครับ เพราะเป็นเบี้ยซ้อนด้วย
ๆก็เป็นเบี้ยซ้อนทรงนี้พี่จะไปเดินยังไงต่ออีกผมขอวิธีการเดินพี่ก่อน
อันนี้ใช่อันนี้ ทิมเดี๋ยวนะทิมไล่เม็ดนะ
ถ้าทิ่มได้เม็ดเขาจะเอาเม็ดมาต่อซึ่งเรากินแล้วเราได้แท่นหมากอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ซีเรียสผมว่าพี่เห็นอยู่แล้วแต่ว่าก่อนที่ไปช็อตกินไล่เม็ดอ่ะพี่ต้องเก็บรายละเอียดเก็บงานให้ละเอียดก่อนพี่เห็นเบี้ยขอไข่หกมันว่างอยู่ไหม
เม็ดมาจอด
พี่เอาเรือไปวางจับก่อนไหม
ครับ อืม
สร้างปัญหาให้เขาก่อน
ครับ ได้ ไปกอไก่หกนะ
ไปกอไก่หกผมว่าไอเดียที่ไล่เม็ดอ่ะพี่ตอบมันไม่มีผิดแล้วแต่ว่าเราจะพยายามเก็บงานก่อน ก่อนที่จะไปบุกใหญ่
อืม
เพราะการที่เราเอาเรือวางเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเขาก็ต้องมาผูกหรือมาทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินผูกโคนผูกหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเดี๋ยวในอนาคตเราค่อยทิ่มไล่เม็ดแต่ทีนี้ ถ้าเราทิ่มไล่เม็ดเขาอาจจะเอาเม็ดมาให้เรากิน2ซึ่งพี่ก็ต้องดูว่าเขาจะมาหงายใช่ไหม
ครับ
แล้วการหงายของเขาเนี่ยมันกลับบ้านได้หรือเปล่า
อืม
ก็กลับไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นเราแทงไล่เม็ดไหม
ได้ครับ
ใช่ พี่จำที่เราคุยกันได้ไหมเวลาเราจะบุกพี่ต้องดูก่อนจังลุกหรือเปล่าซึ่งอันนี้ไม่ได้จังลุก ก็ต้องดูก่อนว่าเขาเลื้อยเข้ามาเนี่ยเขากลับได้ไหมเขากลับไม่ได้เราก็เดินของเราไป อันนี้เขา ให้เรากินใช่ไหมครับพี่โอม
ให้เรากิน
เราก็กินพี่เพราะว่า
มันก็กิน
เพราะเบี้ยมันคางั้นถ้าเกิดไม่เขาเกิดชักเม็ดกลับมันจะไม่ได้หงายเอาใช่ไหมฮะ
อ่า
อันนี้เขายอมแล้ว เป็นไงพี่โอม
เนาะ โอ้
เหมือนง่ายนะ <chuckles>
ง่ายเนาะ